อ่ะโอ เค
Guided missile ready.
ปั๊บ แค่กดคลิกปะ อ่า
Artillery barrage ready.
ไหน นั่นปะนั่นปะนั่นปะใช่ปะใช่ปะนั่นปะมาแล้วมาแล้วมาแล้วบอม
Strategic beacon ready to deploy.
<laughs> อุ้ย
Artillery barrage ready.
เชียมันต้องงี้ดิวะ โห แชทคลิปให้หน่อยดิ แม่งแบบสะใจมากอะแล้วทำไมมันเกิดกันแล้ววะ มันดูเกิดกันไวมาก สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ Delta Force เปิดละ เปิดให้เล่นฟรี แล้วก่อนหน้านี้แบบผมไปเล่นเกมอื่นแบบตินเกมอื่นมาเนาะ ไม่ได้มีโอกาสเล่นสักที จนวันนี้ได้เล่นแล้วครับ ตอนนี้มันจะมี Garena กับ Steam เนาะที่เปิดให้บริการเล่นสำหรับคนไทย ก็ผมเล่นใน Steam เป็นหลัก เพราะว่าสองเซิร์ฟเนี่ย ระหว่างเซิร์ฟ Garena กับเซิร์ฟ Steam มันแยกกัน คือคนที่เล่นใน Garena ก็จะไม่เจอใน Steam First Impression หลังจากที่ไม่ได้เล่นมานานก็สนุกดีครับ คือแบบการ play เอยอะไรเอยดีสนุก ถึงแม้ว่ามันจะมี bot เยอะไปหน่อยก็เถอะสำหรับโหมดเอโหมดที่เล่นนี้นะ โหมด Attack and Defense ไว้เดี๋ยวผมหาพวกคอนเทนต์มาลงเรื่อยๆ แล้วกันสำหรับเกม Delta Force ก่อนจะเป็น Highlight ปืน หรือว่าแบบตาไหนยิงมันๆ เล่นมันๆ ก็เดี๋ยวเอามาลงให้ดูกันครับ วันนี้คลิปวันนี้เนี่ยที่ลงก็คือเป็นคลิปแรกเป็นเกมแรกเลยที่เล่น เพราะว่ามันก็จะมีแบบปรับเซตตรง setting ก็สำหรับคนที่แบบมาเล่นครั้งแรกก็อย่าลืมปรับ setting กันนะให้เข้ากับที่ตัวเองเล่น ทั้งกราฟิกปรับให้มันเป็น low ให้มันลื่นๆ หรือว่า เอฟ โอ วี เวลาซูมแล้วกด hold หรือว่ากด toggle หรือว่าเวลาเราเอียงคอกด hold หรือว่ากด toggle ก็ต้องปรับเนาะแล้วด้วยความที่มันเปิดฟรีแล้วใช่ไหม skin แม่งโคตรสวยเว้ยคือด้วยความที่มันเป็นเกมฟรี เกมฟรีก็ต้องหารายได้จากพวก Battle Pass แล้วก็ skin เนาะเออ skin เกมนี้แม่งสวยว่ะมีดก็สวยคือแบบว้าวไว้เดี๋ยวถ้าผมได้ skin สวยๆแบบอลังอลังมาเดี๋ยวผมเอามาอวด แล้วนอกจากโหมด Attack and Defense เนี่ยมันจะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือ Extraction เนาะซึ่งผมก็น่าจะเล่นสลับสลับกันไปนี่แหละทั้ง Extraction แล้วก็โหมด Attack and Defense ตอนนี้plan ไว้ว่าผมอยากเล่นโหมด Attack and Defense เนี่ยให้ถึง Top Rank ก่อนก็คือ rank สูงสุด Marshal เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยสลับไปเล่นโหมด Extraction สำหรับคลิปแรกคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ ก็ดูgameplay กันให้สนุก ใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้เล่นปืนอะไร หรืออยากได้ setting หรือว่าอะไรก็พิมพ์ Comment ได้ครับ โอ้เฉีย <laughs> อันนี้คือล้มใช่ปะเฮ้ย เฮ้ย ชุบหน่อยชุบชุบ ระหว่างกระสุนกับชุบกูมึงเลือกที่จะไปเอากระสุน และไปแคมป์คุณผมผมยังผมเวลหนึ่งอะตอนนี้มันปรับอะไรไม่ได้เลยเว้ย เออเออ แต่ว่าโหมดโหมดเนี้ย bot เยอะเว้ย ลองปืนที่สามตอน setting ตอนแบบตอนไอ้เนี่ยนะ ปืนที่สามมันมีคาสิบห้า เอ เค เจ็ดสี่ลอง เอ เค ดิ เอ เค ลั่นช้าแต่ก็ได้วะ น่าจะดีกว่าเอา เอ็ม สี่ ไปเคาะอ่ะ กด F ชุบ เอออยากได้กล้องไกลกว่านี้ เอ เค ผมว่าดีสุดแล้วตอนนี้ โอเค เดี๋ยวผมรอเดอะแก๊งมา เราจะยืมปืนเดอะแก๊งเล่น มันมันเอาปืนเพื่อนมาเล่นได้ปะหรือต้องตาย กี่นัดอะสามสิบปะ สามสิบโอเค มุมนี้อยากเล่นสไนเลยวะ อยู่เพื่อนโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหัวหัวผมจะหลุดหรือเปล่า เนี่ยแล้วพอเล่นอย่างนี้ก็ได้แบบเล่นปืนที่แบบควรใช้ เอ็ม สี่ มุมนี้ควรแบบเล่น เอ็ม สี่ มากๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะวูบจะวูบจะวูบ โอ้โห อ้าว โดนยึดไปหมดแล้วเหรอ แล้วนั่นมันวิ่งเข้าไปอยู่กลางวงกลางตรงเราได้ยังไงวะ โอเคน่าจะมอบ น่าจะต้องมอบ <laughs> มันเป็นปืนที่ยิงแรงแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่แนวเลยวะ ขอหาปืนที่ใช่ ลองคาผมจำได้ว่าคาสิบห้าเนี่ยนิ่ง
Form new defensive lines and keep the enemy out.
อย่างน้อยก็ ดีกว่านิดนึง เฮ้ยนิ่งกว่าเยอะนิ่งกว่าเยอะ โอ้โหแต่ถ้าปืนดีนะไอ้สามสี่ตัวตรงนั้นน่ะ ไม่ได้ยืนหรอก คุณเขียนมาดีครับ ไอเคมันระยะใกล้ <coughs> เฮ้ยมุมอร่อย มุมอร่อย โอ้ยมุมนี้อร่อยมาก อร่อยมาก ไม่รู้ยิงอะไรอ่ะ
Copy. Vehicle drop to target location.
แซบแซบครับตรงนี้แซบแซบ ถือว่าเกมทำ hitbox มาดี <coughs> โอ้ <laughs> สวัสดีฮะ ผมทำอะไรคุณได้บ้างครับ พี่ใหญ่ เฮ้ย ปล่อยแป๊บเดียวมาเลยเหรอเฮ้ย
Only way to capture it. Focus on the situation and eliminate enemies in time.
เฮ้ยมันมันเอียงคอได้นี่หว่า โอเค เอ็ม พี ห้า ว่ะ เออมี เอส เอ็ม จี ให้เล่นไหมแต่แต่สำหรับผม
Objective Bravo one.
อ่ะผมเป็นคนที่ชอบเล่นระยะแบบเอ่อแบบ เอ็ม สี่ นะจริงๆแล้วอ่ะแต่ เอ็ม สี่ เริ่มต้นมันแบบมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยพึงพอใจเลยว่ะอ๋อปืนขึ้นอยู่กับคลาสได้ปะแต่มันก็
The enemy has eighty percent of their forces left and is still strong.
พอๆกันนะ บี หนึ่งแตกครับ
But we must hold this sector.
ผมว่าเดี๋ยวลองเล่น
Defend this sector, whatever it takes.
เอ็ม สี่ แล้วผมเล่น semi แล้วเน้นยิงคอเอา น่าจะใช่กว่าต่างจากตอน โอ บี ที ไหมมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เป็นแบบเกี่ยวกับ เอ่อพวก Production แบบ Loading Screen อะไรเงี้ยมันดูดีขึ้นแต่ว่ารวมๆก็เกมเดิมแหละคุณ โอ้ shit ก็บอทเยอะเหมือนเดิม เนี่ยที่ยืนยืนอยู่นั้นน่าจะบอทไม่ใช่คนหรอกคนคนไม่ยืนนี้หรอก แต่ว่าเกมในนี้แบบมันมีบอทก็ไม่แย่ ตอนแรกก็แบบคิดมากแต่ตอนนี้เออ มันก็ทำให้มันไม่เหงาอ่ะ
Feeling better? Try not to get yourself hurt, all right?
Strategic beacon ready to deploy.
ไหนเลขห้ามีอะไรบ้าง Artillery Barrage Vehicle Drop Beacon อันนี้ชุบ อันนี้ Smoke Guide Missile Artillery Barrage โอเค เหมือนมุมนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปะ เอาจริงว่าเล่นอะไรแบบนี้มันชอบเป็นคนแบบบุกมากกว่า คนบุกมันฟินกว่า อ่าน movement ยากมากเลยพอมันเป็น bot อะ บางทีมันเดินแปลกๆอะมันเดินแบบมันไม่เดินเข้า cover อยู่ๆมันก็จะแบบหยุดหยุดอยู่แบบที่โล่งๆอะ ผมรอของใหญ่อะเลขห้าผมรอหมื่นแปดอะ
Enemy vehicles have been a serious threat to our troops. Destroy them.
เออหมอสาย combat จริง หรือ burst ดีกว่าล่ะวะระยะเนี้ย อ่ะลอง burst ดู อ่ะยังเหรอ เชี่ยมันไม่ได้เลยวะ อ่ะ burst อยากได้มุมอร่อยอร่อยอ่ะไม่ไม่ผ่านว่ะ burst อ่ะถ้ามัน burst รัวกว่านี้แบบ FAMAS อ่ะโอเค โอ้โหกล้องอย่างไกล ไม่ตาย ให้นึงหามุมที่มันอร่อยกว่านี้นะ ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปไหนน่ะ มุมนี้อร่อยนะแต่ว่ามันต้องนอนน่ะ โอเคอีกเจ็ดพัน อยากเรียกนูกอะเกมแรกผมขอเรียกนูกได้ไหม ไม่ใช่นูกหรอกมันคือไกลมิสไซล์อะ ผมจำได้ถ้าเรากด G แล้วเรายิงอันนี้เข้าไปในควันมันจะ กลายเป็นควันฮิวเออ
Allied forces are attacking objective Bravo one.
แต่กูก็มองไม่เห็นอะไรเลย
Copy. Vehicle drop to target location.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
They've lost more than half of their troops. Maintain defensive line.
อ่าอย่างน้อยเราก็ยังมีจิตใจเป็น healer อยู่ถ้าถ้ามันตายแบบที่ที่แบบไม่ทำให้เราวิ่งไปชุบแล้วมันตายแล้วเราตายด้วยอ่ะผมก็จะวิ่งไปชุบเว้ย เอา เอ็ม สี่ เคาะสู้สไน เห็นถังไปในนี่ผมเห็นถังมันคน รอได้แต่งกันนะซูมช้าไม่เป็นไรเลยอะคือถ้าแบบผม
The enemy in Objective Bravo one has been neutralized.
ผมผมแต่งอะ เอาซูมช้าๆไม่เป็นไรแต่แบบเอ้ยมุมนี้อร่อยว่ะ เกม FPS สิ่งที่สำคัญก็คือมุมเนี่ยแหละ เหมือนเพื่อนเราดันคืนได้แล้วนะ เฮ้ย top ตารางแล้วนี่ไง นี่แหละที่ที่ชื่อนัสรุจะอยู่
The enemy is attacking one of our objectives.
หมื่นสามเลย แถวนี้มันไม่ค่อยได้ โอ้แถวนี้มันไม่ค่อยได้ไอเนี่ยแถวนี้มันไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่อ่ะ หาจุดที่แบบ มันมาเติมเยอะๆอยู่
The enemy has taken Objective Bravo one.
เฮ้ย โถ่ย แป๊บนึง มันมีตรงไหนที่มันแบบดีๆบ้างวะ ฮึบปีนได้ปะเอออย่างนี้ดิวะ เกมที่ปีนได้เยอะๆเนี่ยผมชอบ
Objective Bravo one has been captured by the enemy. Allied forces are engaging at Objective Bravo one.
ทำไมเหมือนเวลากูยิงแล้วมันโก่งตูดวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมุมกล้องมันเหมือนกูลุกแบบมันดูลอยขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันคืออะไร
Enemy forces at low capacity. Carry on.
เฮ้ย ซ้ายเหรอ อุ้ยโอ้โห อีมันขึ้นมาอันนี้น่าจะเป็นคน <coughs> นัวซะขนาดนี้พี่ฮะชุบหน่อยฮะคือมันชุบได้นะแต่แบบมันน่าจะไม่มาชุบหรอกไหนได้ใบสั่นมาเพิ่มลองเอาอูซี่ไปยิงระยะไกลไหมไปเล่นระยะใกล้ๆมั่งปะ ได้อยู่ กดอะไรนะ V
Blend in! Hurry up! You won't die while I'm around!
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยตรงนี้โอเคนะ
On their last leg. Our victory is close.
โอ้โห
The enemy has taken objective Bravo two.
อุ้ย อุ้ยตรงนี้ได้มัน เฮ้ยก็ได้อยู่นะระยะเนี้ย แต่ก็ไม่ควรเท่าไหร่ อุ้ยตรงนี้มันตรงนี้มันตรงนี้ได้มัน ไม่ดันละ อยู่แค่นี้แหละ
Taken objective Bravo two. Keep alert.
คือหมอมันแบบมันเติมกระสุนได้ด้วยอ่ะมันก็เลยแบบ ยืนค้ำดีมากเลย ไม่ตายนี่ หินก้อนนั้นก็น่าเล่นนะหินขวาน่ะ โอ้ โอเค ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่ง
High threat enemy marked. Destroy them.
อย่าอย่าอย่ายุ่งกันเลยเออ
Be advised,
โอ้ชิต
enemy has taken Sector Bravo.
พี่ฮะไปยิงไม่โดน เอ้าเราโดนเหรอ มันดันแตกเหรอเหมือนมันจะยันเหมือนมันจะดันแตกนะ เอาดันแตกเฉย <laughs> คนเป็นมดเลยดีละดีละที่โดนดันแตกเราจะได้เล่นต่ออุ้ย จี สิบเจ็ด นี่กล็อกปะ Ammo Pack กับ Ammo Crate มันต่างกันยังไงวะ ซี หนึ่ง ไหนดูซิไบสัน เฮ้ย ปืน feel good อยู่นะ
Be advised, enemy troops are attacking objective Charlie.
อ๋อ ลุกขึ้นมา โอ้แต่คิดถึง scope เลยวะ แล้วแต่ยิงระยะกลางได้นะ เดี๋ยวมันต้องมีคนดันทะลุควันมาแน่ๆเลย อุ้ยเกือบ
You're lucky to have me.
The enemy is attacking one of our objectives.
โดนแทงหลังวะเนี่ยอันไง เดี๋ยวด้านนอกก็เดินได้เหรอเอ้ย
You okay?
The enemy is severely depleted. Continue to attack and secure this sector.
<laughs> ไม่ได้เหรอโอ้ งั้นเวลามันดันมันก็ดันโซนนี้ชิลเลยดิ
The enemy has taken objective Charlie one.
ซี หนึ่ง แตก เฮ้ยหมื่นแปดได้แล้ว ซี หนึ่ง มาจากไหนด้านหน้าปะ มันก็ดู ยังไม่เสียนะ
Be advised. Enemy troops are attacking objective Charlie one.
ด้านใต้แน่เลย
Roger that. Artillery barrage incoming.
มันดูตรงไหนว่า โห
Be advised.
โอ้ ชิต
Enemy troops are attacking objective Charlie one.
โอ้โห โอ้โห
Enemy is faltering.
สมแล้วที่เป็นไอ้นี่
Our keep attacking.
เดี๋ยวผมจะลงนุกลงเดี๋ยว ผมจะเอาบาลาดลงตรงนี้
Guided missile ready.
ต้องหามุมที่ยิงบาลาดลง ซี หนึ่ง ได้ มันเป็นยังไงนะเนี่ย
This is our last defense.
อ๋อ
We must hold it.
ชิบหายละ อ่ะโอ เค
Guided missile ready.
ปั๊บแค่กดคลิกปะ อ่
Artillery barrage ready.
Requesting missile strike.
า
Coordinates sent.
Guided missiles launched.
ไหนนั่นปะนั่นปะนั่นปะใช่ปะ ใช่ปะนั่นปะมาแล้วมาแล้วมา แล้ว
Objective Charlie one has been captured by the enemy. Adjust tactics.
บอม
Strategic beacon ready to deploy.
<laughs> อุ้ย
Artillery barrage ready.
เชี่ย มันต้องงี้ดิวะ โห
Chopper is here.
Allied forces are taking objective Charlie one.
แชทคลิปให้หน่อยดิ
Reinforce fire support.
แม่งแบบสะใจมากอะ แล้วทำไมมันเกิดกันแล้ววะมันดูเกิดกันไวมาก คุ้มค่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน แต้มที่เรา ที่เราเสียไปมาก เนี่ยอยากได้ไอ้นี่เลยวะ night vision ไม่ดิ thermal เนี่ยแต่แบบเออ ฟินจัดอะแบบบัม <laughs> เนี่ย <coughs> แน่นอนครับ เอ็ม วี พี นี้มี nuke ด้วย Nuclear Strike คนเดียวก็เฟียวได้ X นี่คือ dead ใช่ปะเออ ฟิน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  เออ นี่สิวะ feeling ที่อยากได้ อะไรอะ เอส อาร์ ยี่สิบห้า เอ็ม สี่ Mandelbrick Market สามร้อยแปดสิบแปดอุ้ย ปืนเท่อยู่นะเนี่ย